คลื่นความถี่639เฮิรตซ์นักวิชาการที่ศึกษาเรื่องนี้กล่าวว่าช่วยให้เราติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่นรวมถึงเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์หลายรูปแบบเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่กลมกลืนกับเพื่อนมนุษย์และหุ้นส่วนของเราเสริมสร้างความสัมพันธ์สามารถกระตุ้นให้เซลล์สื่อสารกับสภาพแวดล้อมได้ดี มีคำถามว่าความถี่บำบัดจะรักษาอาการเจ็บป่วยให้ฉันได้ไหมผมเรียนให้คุณทราบแบบไม่งมงายดังนี้ครับมันจะต้องมีความสัมพันธ์กันอยู่สส่วนคือ 1. ความถี่2จิตและกายถ้าสส่วนนี้สอดคล้องกันปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้มันจึงไม่ได้เกิดขึ้นกับบางคนถ้าคุณขาดความเชื่อเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถเยียวยาตัวคุณได้ ความถีม่บำบัดเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยคุณในกระบวนการบำบัดแต่ตัวคุณเท่านั้นที่ตัดสินใจว่าคุณต้องการรักษาด้วยวิธีการนี้หรือไม่ถ้าคุณรู้สึกดีร่างกายและจิตใจเชื่อมต่อกับคลื่นความถี่ได้นั่นก็แปลว่าคุณได้เริ่มรักษาตัวเองแล้วถ้าคุณเชื่อว่ามันช่วยมันก็จะช่วยดังนั้นปล่อยใจสบายสบาย ฟังโดยไม่ต้องคิดและให้คลื่นเสียงร่างกายและจิตใจทำงานของมันไปฟังหลายๆเที่ยวจนคุณพบบทสรุปว่ามันช่วยหรือไม่ระยะเวลาในการฟังฟังเท่าที่คุณจะรับได้และค่อยๆเพิ่มจนถึงระดับที่คุณพอใจอย่าลืมกด subscribe เพื่อง,ง่ายต่อการรับชมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ความยาวอยู่ที่5นาทีเอาละตั้งสมาธิเชิญรับฟังครับ